ทางลาวและไทยเดือดนักเมื่อประธานสาพันมวยลาวแห่งศาสตร์ออกโตเข่าขางกุนขะแม่พ่อมบอกว่ามวยไทยกอบมาจากกุนขะแม่และบอกว่าอิฟมาเป็นเพียงลูกจางโดยในเมื่อวันที่14เดือนกุมภาพันธ์ปี2 0 2 3มหลมีพิธีแถลงข่าวเกี่ยวกับกุนขะแม่ในซีเกมปี2 0 2 3ในพิธีแถลงข่าวลังกล่าว ท่านไซส์สมอนไซยาสอนประทานสหพันธ์มวยลาวแห่งศาสตร์ไล่ออกโตแห้งเกี่ยวกับกุลคาแม่โดยทานในกล่าวว่าในการแข่งขันงานมหกรรมซีเกมส่วนใหญ่แล้วแมนจะเน้นนักเรื่องของกีฬาพื้นบ้านเป็นรักส่วนร้ายแล้วแมนจะเอากีฬาพื้นบ้านมาแข่งขันบอแมนวาีิเอาแต่กีฬาสากลมาแข่งขันอย่างเดียว โดยกีฬามวยแมนเป็นกีฬาเพื่อนบ้านบอแมนกีฬาสากลในปี2 0 0 5เป็นปีทําทีิดทีมมวยไล่เขาแข่งขันในซีเกมทีฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพและในซีเกมครั้งนั้นแมนใส่ซือวามวยพอโอลิมปิกห้ใส่ซือวามวยต่อมาในปี2007ไทยเป็นเจ้าภาพซีเกมไทยเลยขอเปลี่ยนซือเป็นมวยไทยบรรดาสมาชิกก่อเห็นดีห้เปลี่ยน หลังจากนั้นปี2009เล่าเป็นเจ้าภาพซีเกมเล่าก็ได้ใส่ซื่อวามวยเซิงการที่เล่าใส่ซื่อวามวยบอแมนพอไทยขัดขานแต่อย่างใดแต่เป็นพออิงตามขอกำหนดของโอลิมปิกที่ให้ใส่ซื่อวามวยเซิงไทยเวาบ่ถือว่าเล่าเปลี่ยนจากซื่อมวยลายเล่ามาเป็นมวยในซีเกมปี2009พอไทยขัดขานเซิงที่จริงแล้วบอแมน และเดืองซื้อม้วนซนไทยอย่าไปนสนใจเขาหลายพอเขาเจ้ารายงานข่าวแล้วบอมีการหับพิสออบบอมีการออกมาขอโทษบัดนี้มาเถิงเดืองมวยกุญขาแม่ในซีเกมปี2 0 2 3โดยกัมพูเจียแมนจะใส่ซื่อว่ามวยกุญขาแม่แต่อิฟมาได้ไปดถทเบียนกับโอลิมปิกแล้วว่าอิฟมาแมนคุมครองกินามวยทั้งหมด กัมพูเียบออยากให้อิปมามาวนในการจัดแข่งขันกุลขาแม่ในซีเกมที่ตนเองเป็นเจ้าภาพกัมพูเจียก็ได้เปลี่ยนสื่อจากมวยกุลขาแม่มาเป็นกุลขาแม่เหตุให้อิปมาหฮอนห้นว่าบอมีกีฬามวยในซีเกมซึเงทานไซสมอนยังกล่าวตื่มอีกว่าคาว่ากุลก็แปลว่ามวยลังนั่นในซีเกมก็มีกีฬามวยอยู่ ซึ่งเดียวนี่สหพันกุลขาแม่สากลแมนกำลังเดิมหาสมาชิกโดยตอนนี้มีสมาชิกแล้ว4ี่หาประเทศโดยประธานเองก็เป็นห้องประธานในสหพันกุลขาแม่สากลอีกด้วยโดยได้เป็นตั้งแต่สองปีที่ดล้วมวยเล่ากับกุลขาแม่ก็คืออันเดียวกันะนั่นไทยแมนบิดเบือนความจริงไทยบอกว่าตนเองบอมี ซาพันกุลขาแม่ด้วยเขาแข่งขันกุลขาแม่นี่ซีเกมบอได้ซึ่งทานประธานยังกล่าวตื่มว่าทางไทยถ่าอยากส่งเขากระส่งได้พอในอาซีตะเวนออกเสียงไตแม่นเว้าเดืองความสามัคคีกันบอรนได้ว้าญาติแยงเดืองของเดียนคํำดอกอันนั้นมันโตบัญหาห้องสำคัญแม่นความสามัคคีของ11ประเทศของพวกเฮานีแต่ว่าซื้อมวลชนไทย อยากเเว่ยังกะเเวาเว้าเพื่อไหมีเดตติ้งในการออกข่าวบาดนี้เวว่เดืองการแบนอิฟมาวาสีแบนมันโบกเกี่ยวพออิฟมาบอแมนผูลงเทินอิฟมาเป็นเพียงผูหับจ้างจัดการแข่งขันไหเขาซื่อสื่อบอมีซิดส,สิไปแบนผูนั่นผูนี่ในโลกนี้บอมี่ดอกซึ่งประเทศที่เขาจะเขาห่วมเขาก็เขาห่วมในานามกุลขาแม่บอแมนมวยไทย ซึ่งพวกข้าแมนเน้นเรื่องสามคัคีส่วนเมืองไทยส่วนนายแมนจะเว้าเรื่องธุรกิจเว้าเรื่องเศรษฐกิจมั่นเลยเป็นปัญหาทาเว้าเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาของกัมพูเจียแมนได้หับห้องจากยูเนสโกเดือน12ปีกายนี้ แต่ค้องไทยเงินไปเขาบอห้ห้องแล้วเขาปฏิเสธบอหบในปี2015หาลาคิดเอาคลองไผ่ค้องแท่ของปอมลาไทยเก่งแต่เรื่องโปรโมตและโฆษณาเก่งโตเดียวหนี่และจักถือดื้อพิดก้เววาไปเลยสุดไทยบอหบพิดชอบยั้งลาไทยโฆษณาว่าปี2 0 2 8ม่มวยไทยจะจัดในโอลิมปิกอเมริกาแต่ว่าไลซ์ซื้อที่เขาค้นขว้าหาข้อมูล กีฬาทีบันจูแท้แท้บอแมนมวยไทยแต่เป็นคลิกบ็อกซิ่งโดยประธานเองก็มีเอกสารอยู่และประธานก็ยังมีเอกสารที่ยูเนสโกฮห้องโบกตอหรือว่ากุลขแม่นำํำตามที่ประธานเด็กกาวมานี่ก็หูดานอ,อว่าของไผ่ของแท้ของปลอมบอจำเป็นต้องไปโตกับเขาหรอกอันซื้อม่วนส้นไทยพวกยูทูบเบอร์เว้าเอาหางเสียงสื่อ และไทยว้าบากุลคาแม่ไปก๊อปปี้เอากฎกติกาของเพิ่นมั่นสก๊อปไลแนวได้กฎกติกาของเมืองเลาากะมีรัฐบาลกะฮับ้องลาไปว่าก๊อปปี้ของเพิ่นเป็นบา้ากีฬาประเภทนีกะมีเตมีตีนมีไส้สองอันเดียวกันแต่ไทยว่าเพิ่นใไส้ก่อนไส้ก่อนอยู่ไซโตเองเขียนออกมาก่อนสื่อ นี่แหละเขาจึงว่าผูได้เหตุก่อนก็ได้เปรียบว่าเป็นของโตกามีลายแนวที่ว่าทางฟังไทยเว้าบ่ถึกเหตุบอถึกแต่เห้ากบ่ถือสาดอกพอเป็นเพียงพวกหาได้ใดจากการออกข่าวซื่อๆในตอนนี้มี h o า x ซาทที่ว่าจะเข้าแข่งขันกุลค่าแม่ในซีเกมและกำลังล่อถาศาตรที่เจ็ดอยู่โดยก o าสตร์ประกอบมีกัมปูเจียเจ้าภาพ ซอ,อปปอลาวอินโดเนีเซียเมียนมาฟิลิปปินและเวียดนามโดยท่านไซส์มอนยังย้ำเติมอีกว่าค่ายมวยในลาวแมนบอเคยใส่คู่ฝึกไทยเมืองลาวบอจจำเป็นต้องมีคู่ฝึกไทยบอจจำเป็นมวยไทยและลาวอันเดียวกันเอาตัวใดมาว่าว่าเฮาไปเฮียนเพิินเฮาบอเคยไปเฮียนเกิดมาก็ฮู้เตะฮู้ตีเลยภาษาคือกัน คนเล่าเกิดมากกเว้าภาษาไทยเป็นบัดนี้ไทยเนา่ยว่าเฮาเอาภาษาเพิ่นมาเว้ามันบอแมนเพิ่นหันเอาภาษาเฮาไปเว้าคำประเทศเล้าเอิญว่าคำกัมพูชยเอิญว่าทองส่วนไทยเอิญว่าทองคำไทยเอาคำเล่าและกัมพูชาไปเว่าเป็นทองคำและคิดเอาคล้องไผเป็นขล้องไผสาเหตุที่เฮายอมเขาเพราะ ล่าเฮาเป็นหัวเมืองขืนเขาห้อยกวัวปีและไทยกเ็เลยเคียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาเองแต่ว่าเดืองเก่าเฮาบออยากเว้าหรอกเว้าไปเว้ามามันเหมือนมันพิดกันและก็ยังมีการแข่งขันกีฬามวยอยู่ไทยเฮาก็ต้องไล่ไปเขาวห่วมอีปมาแบนบได้ดอกเพราะรัฐบาลเป็นผู้จัดอีปมาเป็นเพียงผู้หบจ้าง จัดการแข่งขันให้สื่อบอแมนผูใจเงินใจคำผูใจเงินก็นคือรัฐบาลผู้ที่แบรนก็นต้องเป็นรัฐบาลเป็นผูสร้างแบรนและรัฐบาลไทยกับบอเคยหามว่าบ่อห้หนักมวยเล้าไปตีอยู่ไทยและเมืองเล่าเองกับบอเคยหามว่าบ่อห้หนักมวยไทยมาตีอยู่เล่าเล้าไทยเฮาบ่เคยหามกัน อันนี้ก็เป็นคำว่าวทั้งหมดของทานไซสสมอนไชยสอนประธานซาพันมวยเล้าแห่งซาตดซึ่งหลังจากที่ทานได้ออกมาว่าวแบบนี้อยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ของไทยก็ถือว่าเดือดนักและสังคมออนไลน์ของเล้าก็เดือดคือกันแต่ว่าบอสู่ของไทยเนาะของไทยหนีเดือนไปไซสใน Facebook ก็จะเห็นแต่หนาทานประธานเต็มไปหมดเลยและพี่น้องชาวไทยก็ถือว่าเดือดนักกับคำว่าของทานประธาน โดยอันนี้ก็เป็นดังเล่าทั้งหมดที่ว่าข่อยนำมานำเสนอสรุปทานฟังภาในี่ิดเทนแนวไรแสดงคำคิดเทนบอกกันได้ขอขอบใจเมื่อถูกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮานี่มาเจอกันไหมในคลิปหนา